คำถามว่าสินค้ามาเลเซียเขามีไมโลด้วยหรือเปล่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เพจสินค้าจากมาเลเซียบาร์บดและก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ไอ ไนน์ โบ๊ทนะครับ คำถามว่าสินค้ามาเลเซียเขามีไมโลด้วยหรือเปล่า มีครับแต่ว่าสินค้าที่เป็นไมโลนะครับผมไมโลเนี่ยเขาจะมีทั่วโลกนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ในประเทศไทยและก็ประเทศมาเลเซียนะครับผม มาเลเซียเนี่ยคือเขาจะมีไมโลด้วยนะครับ แต่ว่าไมโลเนี่ยเขาจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมโลผง ไมโลคิ้ว ไมโลชง หรือ ที วัน แม้ว่าความเข้มของไมโลมาเลเซียค่อนข้างจะใกล้เคียงกับไมโลไทยก็ตาม แต่การ packaging ค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างมากเลยนะครับผม โดยอย่างเช่นไมโลมาเลเซียนะครับผม โดยเฉพาะห่อนี้เป็นไมโล three one นะครับผม ซึ่งการ packaging เนี่ยถือว่าต่างกันอย่างมากนะครับ แล้วก็รูปของนักกีฬานะครับ ก็ถือว่าแตกต่างกันอย่างมากไมโลจากมาเลเซียค่อนข้างจะมากมายพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เราก็จะอัปเดตความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสินค้ามาเลเซียมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ